สวัสดีค่ะ พบกับนัทซึโมโนกาตาลิจังอีกแล้วจ้า
จ้า สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับผมมาอีกแล้วครับผมอยากได้รถอีหยังสกิดบอกเสี่ยยะมาเด้อเดี๋ยวเสี่ยยะสิจัดให้ตามสโลแกนเลยน้องนัท
ซอยทุกคัน ดันทุกเขต
ดันทุกเคส รับรถ
รับรถแน่นอนจ้า
แน่นอน สโลแกนมาเมื่อนี้ไม่ต้องเป็นการเสียนาฬิกาไปมากกว่านี้ครับผม
อย่าบอกหลายย้ายห้าง
อย่าว่าหลายเมื่อนี้เอารถอีหยังมานำเสนอน้องนัท
รถจะเรียกว่าขวัญใจวัยรุ่นหรือชาวทำมาหากินก็ได้
ขวัญใจมหาชน
จ้ะ
ครับผม
ขวัญใจมหาชนเด้อบอกง่ายๆจ้ะ
ผัวกับเมียแตกแยกกันเดี๋ยวจะพามาดูรถคันนี้ว่าผัวกับเมียแตกแยกกันยังไง
แมน
แต่ก็ยังอยู่น้ำกันได้
อยู่นำกันได้พอก็รถอย่างเสียยะ
ครับผมมา All New Isuzu D-Max 1.9 S นะครับปี
จ้ะ
2018 Space Cab All New Cab เด้อตัวโลสุดตัวต่ำสุดนะแต่ภายในโคตรสวย
จ้า จ้า โคตรสวย
รถโคตรสวยอย่างนี้อย่างนี้
ใช่
ที่สำคัญนะ
<laughs>
ทุกเครดิต ดาวออกรถเท่าไหร่
ฟรีดาวไปเลย ฟรีดาวไปเลย
ฟรีดาวนะครับผม
เอาแบบดาวเอาดาวปีนี้ไปก่อน
จ้า
อ่ะปีนี้ทั้งปีดาวแค่แอบปีนี้ทั้งปีผ่อนเพียงแค่
เท่าไหร่
เท่าไหร่ล่ะ 6,900 บาท
กระถามมาเท่าไหร่เดี๋ยวพอมาเริ่ม
โอ้ย ก็ยังล่ะอุ้ยบังรถบังรถมา คันนี้กระจังหน้าไม่ได้เป็นโครเมียมนะคะ
ครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวไอสิเปลี่ยนเป็นโครเมียมให้เด้อ
เป็นแบบที่เห็นเลย คันสีเอาเด้อ
โลโก้แดงเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโครเมียมโลโก้แดงให้
จ้ะ ไฟตัดหมอกไม่มี
กรอบป้ายเป็น แมนยูใช่ไหม
จ้ะ
แมนยู
เดี๋ยวหูข้างในมันคืออีหยัง
ครับผม
ไฟตัดหมอกบ่มีเสียยาเห็นจังไส
กับบอมี่ตัว <laughs> มันบอมี่กับบอมี่แต่ถ้าผู้ใดซีใช้เพิ่มหลังไมค์มาคุยกัน
<laughs> เอา บ่ให้เขาบอก หลังไมค์มาเลยจ้า
แม็กไม้ยางใหม่เดี๋ยวจัดใส่ให้อันนี้ล้ออะไรไม่รู้เชยยิบหาย
หล่อเก่าบ่งามเลย
ล้อยังไม่เป็นตาเบิง
โอ้เสียซื้อดีแม็กเบิร์ดเนาะ
เสียระบบ ล้อว่าเป็นตาเบิง
ถ้าคันสิเอาเด้อก็เลือกไล่ได้เลยเด้อที่ E37
ฟรี
RPF1
ฟรี
CE 28
ฟรี
RE 30เอาไปเลยจ้าฟรีๆ
ฟรี เลือกเอาเลยสีเอาได้ไหนสีได้นี่
เอาไปเลย
แต่ถ้าเป็น แม็กเหมือนของมิซูแต่ว่ามันเป็นแม็ก
จะ ไปขโมยแม่เขามาใส่ฮือบอดู
มันเป็นแม็กอีซูซูนะเป็นแม็กของอีซูซูนะแต่
จ้ะ ของปีใดบุนี่ขี่หายคัก
มันกี่ห้าอ่ะ มันกี่ห้าอ่ะ
เฮ็ดให้รถบ่แพงเลยเดี๋ยวก่อนออกเราจัดให้
เดี๋ยวน้องนัทจัดให้ครับ
จ้า
ไอติมถาจะเข้าด้วยไอติม มาดูภายใน
ข้างนอกเป็นเอียงนะข้างในเป็นคิตตี้
ข้างนอกเป็นนักฟุตบอลนะไอ้อย่างนะแมนยูข้างในเป็นคิตตี้นะครับ
ผัวมักแมนยูเมียมักคิตตี้
เมียมักคิตตี้หลอบกันเลยเด้อตัวหงตัวหุ่มนี่ เลขไม้58,000 โลนะครับผมผ่าหลังคงหลังคาพระทันแกะเลยไม้เยี่ยมเลยเด้อครับรถสวยแอร์เย็นเฉียบนี่
จ้า จ้า
บางอย่างเปิดหนาว เจ้าของเป็นคนสระแก้วน้ำเด้อ
คนสระแก้วเลยรถคันนี้หัวแต่เขาเด้อความสะองความสะอาดยังบ่ค่อยเท่าใด
รถบ้านเจ้าของป้ายแดงมือเดียวมีแต่ขี่ไงขี่พุนเด้อเบิง
เออเดี๋ยวเฮาก่อนออกเฮาจัดการให้เบิดล่ะ
เบิงฮักคิตตี้แห้งเมียก็ได้
แมน
น็อตสอบ ประตูเดิมหมดข้างบนข้างล่างบ่มีห้อยถอนห้อยแกะครับพี่น้อง
จ้า
โอ้แน่น โอ้บ่มีแห้งดึงเลย โอ้
<laughs> สีไข่
เม็ดสีไข่เม็ดอาร์ตเดิมหมดเด้อสวยขีบครับเป็นวงกลมสวย
จ้า
การันตีเลย
สวยมากนะคันนี้จริงๆมันเป็นรถที่สวยนะแต่ว่าพอเห็นแม็กแล้วมันเครื่องตาวะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ไหมไม่ต้องห่วงดอก
ถ้าเอาอย่างสิรถคันนี้มันต้องตั้งซื้อ
ต้องซื้อไว้ใส่
คันผู้ใดสิจองเด้อ
จ้า
ผัวฮักไม่อยู่เมียมักคิตตี้เด้อรถอ่ะมันสิได้
เออ
รู้เลยพอทักมาปุ๊บรู้เลย
จ้า
ผัวมักไม่อยู่เมียมักคิตตี้
เออทักมาจังสิแฟนพันธุ์แท้สิฮู้
ไม่สิหู แมน
รถคันนี้เหมือนจะเคยเขาเรียกอะไรนะใส่คอกใส่คอกไหม
น่าจะใส่ไอเขาเรียกว่าคอกเสมอเก๋งอะครับแต่เขาไอหลังคาเสมอเก๋งอะแล้วเขาเอาออกแล้วนะ
จ้า แต่เฮาก็รีวิวตามความจริงเด้อ
จ้ะ แต่รถเดิมครับผม
รถมาจังสี่นะ
รถเดิมรถสวยบ่ได้บรรทุกหนักหรอกเด้อเม็ดอาร์ตเดิมๆครับ
จ้าบ่ได้บอกช้ำปานใดดอกเบิ่งได้เลย
โอ้ เข้ากับแห้งแห้งโอ้ยบ่มีแห้งดึง
ไลเนอร์ โอ้ยมันติดเอาออกบ่ได้ดอก
แต่สวย
จ้า เออ น่าจะใช่ตากล้องก็หัวเดียโพด
กูระเบื่อจานมือกล่อง
กูนึกว่าแต่โคนั่น
เดิมหมดนะครับผม
จ้า
น็อตสอบประตูบ่มีห้อยถอดห้อยแกะน็อตดากเดิมหมดเบาโชไอ รองแก้มตูดเดิมหมดนะครับ
จ้า
ไม่มีรอยตอกรอยตำนะครับผม
รับประกันให้เลย
จ้า นี่
เบิ่งฟังผีเนี่ย
คิตตี้อีหลีตัวนี้
เออคิตตี้อีหลี
ผัวมักแมนยูเมียมักคิตตี้
นี่ดูคิตตี้หมดเลยนะทั้งเซตนะ
หรืออาจจะเป็นผัวมักคิตตี้เมียมักแมนยูก็ได้นะ
ใช่ อ่ะเม็ดอาร์ต
โอ้โห
เดิมจากโรงงานนะคะจากโรบอทโรงงานเด้อไม่มี
สวยขีดครับผม
ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตีลังกา
น็อตซอกประตูเดิมหมดเด้อบ่มีหอยถอนหอยแกะข้างบนข้างล่างรับประกันเลยรถสวยรถเดิมรถบ้านแท้
สุดยอด
เจ้าของป้ายแดงมือเดียวลำดับเดียว มีห้อยมองขนาดน้อยนึงเด้อนี่ ห้อยขูดเสานี่นะมั้ง
ครับอีซูซุบ่ว่าสิรุ่นใดจังไสก็รอผู้สาวมักหลาย
เดี๋ยว เก็บงานให้
เก็บงานให้เด้อตรงนี้
บ่มียาก
รอเบิ่งได้เลยตอนออกไปบ่มีเป็นสภาพนี้เด้อันนี้เป็นแผลตอนเขามาเด้อ
มายังไงรีวิวให้เห็นอย่างนั้นเลยครับผม
จ้า รีวิวตามความจริง นี่
น็อตฝากระโปรงเลยเริ่มน็อตฝากระโปรงก่อนไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับข้างบนข้างล่างร่องแก้มเดิมหมดนะครับร่องแก้มเดิมหมดไม่มีรอยถอดรอยแกะนะครับ
น็อตฝากระโปรง จ้า นี่
แผ่นเพจคมชัดชัดเจนปักหมุดด้วยสีดำทั้งสองข้างถ้าเป็นตั้งแต่รุ่น
จ้า
All New มันจะเป็นหมุดสีดำทั้งสองนะ
ไม่เคยแกะไม่เคยถอดรับประกัน
ครับผมเม็ดอาร์ตเดิมสวย คานหน้าเดิมหมดนะครับ มาร์ตรงนะครับ เดิมหมด เดิมหมดนะครับมาร์ตรงนะครับร่องแก้มฝั่งนี้เดิมหมดฝากระโปรงเดิมหมดนะครับสวยห้องเครื่องขาวจั๊ว
เครื่องนิ่งมาก
ใสกิ๊ก มาร์กตรงทุกจุดนะครับ
จ้า
ตรงๆนะสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ
จ้า ค่ะ
แต่สิมีแต่ห้อยขูดเสามานั่นล่ะ
สวยมาก ก็ซ้ำนี่บ่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดการให้ตรงนี้เขามีบริการหลังการขายอยู่แล้วเด้อ
เก็บให้บ่ยาก ครับผม
All New Isuzu D-Max 1.9 S
S
ปี 2018จ้า
ครับผม
เปิดราคาขายอยู่ที่
400,000 กับอีก 90,000 ครับ
จ้า ปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่
6,000 กับอีก 900 บาท
เท่านั้นจ้า แล้วปีหน้าฟ้าใหม่นู่นปี
จ้า นู่น
65 ค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
9,000 กับอีก 400 บาทครับ
จ้า เรามีซับค่างวดให้ทั้งหมด
จ้า เดือนละ 2,500 บาทอีก 6 เดือนครับผม
6 เดือนไปเลยเท่านั้นยังไม่พอเด้อ
อ้าวบ่พ่อบ่
เสี่ยยะแถมยังอีก
เอาบัตรน้ำมันมูลค่า 2,000 บาทไปเลย
เอาไปเลยเด้อ จ้า
รัฐบาลมีไห่เฮากับมีไห่คือกัน เอาไปไม่ต้องลงทะเบียนออกรถปุ๊บแจกปั๊บ
จ้า แก้วเลย แล้วก็จัดโปรให้เลยนะ
จ้า
จาก SCC Motor สระแก้ว โอนวันนี้
ครับผม
ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
ภาษีพรบให้
ฟรี
จะส่งรถถึงบ้านเติมน้ำมันเต็มถัง
ฟรี ฟรี
ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกรองเครื่อง
ฟรี
ถ่ายของเหลว
ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart อีก
1 ปีเต็มครับ
จ้า แล้วก็ออกรถกับเราวันนี้ ลุ้นจับแจกไปเลย
มอเตอร์ไซค์ฟรี1คันด้วยจ้า
จ้า เอาไปเลยจวดๆเด้อ
FC ผู้ใดสนใจจะซื้อจะจองเด้อครับบ่ว่าสิอยู่ทางเหนืออีสานกลางใต้ตะเวนออกตะเวนตก เพียงเจ้าโอนจองมา
จ้า
1,000 บาท
จ้า
หลังจากโอนจองมาสิมีเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรหาเจ้า นัดมือเจ้าเฮ็ดสัญญานะครับบ่ว่าเจ้าสิอยู่ลืบใดลองใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่หม่องใดอยู่ป่าใดอยู่แก่ใด
จ้า
บอกมาเดี๋ยวเฮาสิไป
ไปเบิร์ด
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดงานบริษัทก็บ่ต้องยากงานมาเด้อพักเที่ยงขอเวลา10
ฟรีเด้อ จ้า
นาทีค่อยไปเซ็นสัญญาให้ครับผม
เท่านั้นเลย
จ้า
แล้วก็
แล้วก็ฝาก FC เด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์ไปคันมีหมู่มาซื้อมาจองเดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาท
จ้า
ผู้ใดสนใจจะซื้อจะจองนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ทาง Facebook นะครับ เบอร์โทรศัพท์ลิงก์ไลน์จะปักหมุดอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนทาง
จ้า
YouTube จะอยู่ด้านล่างครับผม
จ้า แล้วก็ฝากกดติดตาม
น้องนัท
กด Subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา เวลามีรถใหม่เข้ามา เสี่ยยะ
จ้ะ
น้องนัทหรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่ก็สิรีบมารีวิวให้เลย
ในทีมงาน ครับผม
เด้อ แล้วก็ต้องเฝ้าจองในเด้อเพอถ้าจองสากก็สิได้รอดไปโดนๆเลยเด้อจ้า
แมนมาสิต้องรอจังหน่อยรถดีรถงามมาปุ๊บไปปั๊บครับผม
จ้า แล้วก็
โอเค อีกอย่างนะอีกอันหนึ่ง
FC ที่เขามาคอมเมนต์ร่วมสนุกกับพวกเฮาบ่อยๆเด้อ
FC จ้ะ
เดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไปเลยแบบนี้หนึ่งโตเด้อจ้า
ครับผม โอเค All New 1.9 Smart Cab นะครับ ปี 2018 ทุกเครดิตดาว 909 ผ่อน
จ้า
6,900 ทั้งปีครับผม
สวยมาก